วันนี้นะคะทางร้านนะคะ ก็จะมาทำคลิปการใช้งานเบื้องต้นของคันนี้นะคะ จะเป็นเบนซินนะคะ จะเป็นของ Mitsubishi นะคะ เค แปดห้าศูนย์ นะคะ เครื่องยนต์แปดแรงครึ่งค่ะคันนี้ ระบบเกียร์นะคะ ก็จะเป็นสี่เกียร์เดินหน้า สองเกียร์ถอยหลังนะคะ R ก็คือจะเป็นถอยหลังนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น เดินหน้าหนึ่งเดินหน้าสอง N คือว่างนะคะ ตรงนี้จะเป็นสามสี่นะคะ เวลานั่นเวลาเข้าเกียร์นะคะ ก็จะมี low high ตรงนี้นะคะ สมมุติเราใส่ตรงนี้เป็นเกียร์หนึ่งนะคะ เราก็ตบไปที่ low ค่ะ ถ้าเราจะใช้เกียร์สองเราก็ตบไปที่ high ตรงตัว H นี้นะคะ แล้วก็ช้าเร็วของใบพรวนนะคะ ของโรตารี่ก็จะมีตรงนี้ด้วยค่ะ เราจะเขียน low high ให้แล้วนะคะ นี่ L คือ low ตรงนี้จะเป็นว่าง ตรงนี้ก็จะเป็นเร็วนะคะ พรวนเร็วค่ะ อ่า ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น ปรับสูงต่ำค่ะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นสวิตช์ปิดนะคะ ตรงกลางเปิดค่ะ อันล่างก็จะเป็นสวิตช์ไฟหน้านะคะ นี่ ตรงนี้จะเป็นสวิตช์ไฟหน้าค่ะ ส่วนน้ำมันเกียร์นะคะ เกียร์กับโรตารี่จะเป็นตัวเดียวกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูน้ำมันโรตารี่ก่อนนะคะ น้ำมันโรตารี่นะคะ ตรงนี้จะเป็นตัวเติมค่ะ แล้วก็ตัวดูค่ะ ส่วนตัวถ่ายนะคะ อยู่ตรงนี้ค่ะ เราจะติ๊กด้วยปากกาสีเขียวๆให้แล้วนะคะ ส่วนน้ำมันเกียร์ค่ะ ก็เบอร์เก้าสิบเหมือนกันเลยนะคะ ตรงนี้จะเป็นตัวเติมค่ะ นี่ แล้วก็ตัวดูนะคะ ตรงนี้ค่ะ นี่ ส่วนตัวถ่ายอยู่ข้างล่างค่ะ น้ำมันเครื่องนะคะ จะเป็นเบอร์สี่สิบค่ะ ตรงนี้จะเป็นตัวเติมตัวดูค่ะ ตัวถ่ายอยู่ตรงนี้นะคะ นี่ไฟหน้าคันนี้มีพร้อมกับไฟหน้านะคะ ในถังนะคะ บรรจุได้สี่ลิตรเลยนะคะ น้ำมันจะเป็นเบนซินแก๊สโซฮอล์เก้าห้านะคะ ไม่แนะนำเก้าหนึ่งนะคะ เวลาลูกค้าใช้งานทุกวันนะคะ ให้ลูกค้าถอดเอากรองนะคะ มาเป่ามาล้าง แล้วก็พอแห้งแล้วกลับใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะคะ อย่าให้ฝุ่นสะสมเยอะนะคะ ถ้าใช้งานทุกวันดูทุกวันได้ยิ่งดีเลยนะคะ จะได้เป็นการถนอมเครื่องนะคะ แล้วก็น้ำมันเครื่องอย่าให้ขาดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูขั้นตอนแรกของการติดเครื่องกันค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ แล้วก็เปิดสวิตช์เลยค่ะ แล้วก็เปิดก๊อกน้ำมันนะคะ แล้วก็โช้คค่ะ กระตุกได้เลยค่ะ เวลากระตุกนะคะ ดึงให้เชือกตึงมือแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็กระตุกค่ะ ถ้ารถติดแล้วลูกค้า ดันโช้คเข้าไปเหมือนเดิมนะคะ ไม่ต้องโช้คทิ้งไว้ค่ะ อ่ะเดี๋ยวเราเปิดไฟค่ะ คันนี้ก็มีเวทหน้ามาให้ด้วยนะคะ ตัวนี้จะเป็นเดินหน้าเกียร์หนึ่งค่ะ ถ้าเกียร์สองเราก็คือใส่ไปที่ตัว H เลยนะคะ ที่บอกก็คือ High ค่ะ นี่ก็จะกลายเป็นเกียร์สองแล้วนะคะ อ่า แล้วก็เกียร์สาม นี่เกียร์สี่นะคะ อันนี้เรายังไม่ค่อยได้เร่งเครื่องนะคะ ถ้าเร่งเครื่องก็จะเร็วนะคะ นี่ก็จะเป็นเกียร์ถอยหลังนะคะ ตัว อาร์ หนึ่งนะคะ ถอยหลังหนึ่งค่ะ ถ้าเกียร์สองก็ตกไปที่ High เลยค่ะ นี่แบบนี้นะคะ สนใจนะคะ โทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม เก้า หก สี่ เก้า สอง เก้า หนึ่ง ค่ะ หรือว่าจะเป็นเบอร์ ศูนย์ แปด สอง หก สอง เก้า หนึ่ง หก สี่ หนึ่ง นะคะ สามารถ add ไลน์มาได้ทั้งสองเบอร์เลยนะคะ จะเปิดกล้องรถให้ลูกค้าได้ดูนะคะ เพราะว่าปกติทางร้านจะไม่ค่อยส่งรูปให้ดูนะคะ เพราะว่าป้องกันมิจฉาชีพเอารูปของทางร้านไปใช้นะคะ นี่ตอนนี้เราก็ใส่เกียร์โรตารี่มาตรง low แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูการทำงานของโรตารี่กันค่ะ นี่จะเป็นพรวนรอบช้านะคะ นี่ก็จะเป็นพรวนรอบเร็วค่ะ อ่าเดี๋ยวเราจะดูแบบสาดดินกันบ้างนะคะ แล้วก็จะหมุนแฮนด์เลยค่ะ เราจะคลายน็อตตรงนี้นะคะ นี่ที่เราคลายอยู่นะคะ แล้วเราก็หมุนแฮนด์เลยค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นคลัตช์นะคะ หรือลูกเตะสายพานนะคะ เวลาเราหมุนแฮนด์นะคะ เราก็ดูสายนะคะ อย่าให้สายพันกันนะคะ กล่องโซ่เราก็อัดจาระบีให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ใบพรวนเดิมๆญี่ปุ่นเลยค่ะ ยาง สี่จุดศูนย์ศูนย์ ขอบเก้านะคะ สามารถปรับกว้างแล้วก็แคบได้อีกค่ะ อ่าหลังเลิกใช้งานทุกครั้งนะคะ ให้ลูกค้าปิดก๊อกน้ำมันนะคะ แล้วก็ปิดสวิตช์ให้เรียบร้อยนะคะ เวลาไปถึงลูกค้านะคะ เราก็จะขวาง ก๊อกน้ำมันไว้นะคะ ไม่ได้ดิ่งลงแบบนี้นะคะ ดิ่งลงแบบนี้ก็คือเปิดนะคะ อ่าจะได้คลิปเป็นประมาณนี้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ